ไฟล้างโลกและพระศรีอานตรัส เมื่อสิ้นศาสนานี้แล้ว ไฟบรรลัยกันจะไหม้ถึงภวัคคพรหมดูเรื่องมันมากมายนัก ฉันสงสัยไม่หายว่า ไฟอะไรจะดันไปไหม้แม้แต่เทวดาและพรหมดูมันพิลึกพิลั่นมากมายเกินพอดี เมื่ออารมณ์สงสัยเกิดขึ้น ฉันก็อดที่จะอยากรู้ความจริงไม่ได้ ในที่สุดคืนของวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2512 นนทากับประสบสุขมาฝึกกรรมฐาน ฉันนั่งคุมกรรมฐาน ความสงสัยเรื่องรู้เลยธงเกิดขึ้นมาขวางจิต จึงถามท่านผู้รู้ที่เป็นสัพพัญญูวิสัย ท่านทรงพยากรณ์ให้ทราบดังนี้ หลังสิ้นพระพุทธศาสนา หลังจากกึ่งพุทธกาลไปแล้ว 4,000 ปี เลยพุทธศาสนาครบ 5,000 ปีไปอีก 1,500 ปี จะมีฝ่ายล้างโลกล้างแต่มนุษย์เท่านั้น ไม่ลามไปถึงเทวดา ท่านบอกว่าความชั่วที่จะเป็นเหตุให้ไฟล้างนั้น เป็นผลของสัตว์ที่สร้างอกุศลกรรมมาก มารวมกันอยู่ในสมัยสัตว์นรกครองโลก มีแต่ความเร่าร้อนหาความสงบสุขไม่ได้ ความจริงแล้วมันเริ่มมีความเร่าร้อนตั้งแต่ก่อนกึ่งพุทธกาล 15 ปีแล้ว จากนั้นไปพวกอธรรมเกิดมาก มีอำนาจวาสนามาก ทำให้ความสงบสุขไม่มี เพราะพวกอธรรมเป็นพวกเห็นแก่ตัวมากกว่าเห็นแก่ส่วนรวม หลังจากไฟล้างโลกแล้ว โลกจะร้างไม่มีต้นหญ้ากอไม้ แม้แต่น้ำในมหาสมุทรก็ไม่มีไปครบ 1,000 ปี หลังจากนั้นแล้วจะมีฝนใหญ่ตกลงในมนุษย์โลก แม่น้ำและมหาสมุทรจะเต็มไปด้วยน้ำ พื้นโลกจะชุ่มชื้น ต้นหญ้าต้นไม้จะเริ่มงอกงามขึ้นเป็นลำดับ จนโลกทั้งโลกกลายเป็นป่าไม้ หลังจากที่โลกเขียวชอุ่มไปด้วยต้นหญ้าใบไม้นั้น ทิ้งระยะนาน 10,000 ปี สัตว์โลกเริ่มเกิด สัตว์และคนที่มาเกิดยุคต้นนั้น ไม่ได้อาศัยบิดามารดาเป็นแดนเกิด มาเกิดแบบอุปปาติกะ คือมาเกิดด้วยอำนาจกรรม คือเป็นตัวคนขึ้น จะยังไม่มีพระอาทิตย์ พระจันทร์ส่องแสง มีแสงเกิดจากอำนาจบุญของแต่ละคน คือมีแสงสว่างออกจากตัวเองเป็นสำคัญ เรื่องอาหารนั้นระยะแรกยังไม่ต้องการอาหาร มีความอิ่มด้วยธรรมปิติ เพราะแต่ละคนที่มาเกิดล้วนแล้วแต่มาจากเทวดาหรือพรหมทั้งนั้น ไม่มีสัตว์นรกหรือเปรตเจือปน โลกจึงเต็มไปด้วยความสุขหาความทุกข์ไม่ได้ นอกจากกฎธรรมดาคือความเสื่อมของสังขาร เรื่องการทะเลาะยื้อแย่งไม่มี คนทุกคนเป็นคนสวยหมด ผิวเหลืองเนื้อละเอียด ทั้งหญิงและชาย มีแต่คนรวยไม่มีคนจน มีแต่คนใจบุญ ไม่มีใครใจบาป มาพูดถึงศาสนาพระศรีอาน ศาสนาของท่านนั้นมีผลดังนี้ 1. คนสวยทุกคนมีผิวเหลือง เนื้อละเอียด คนแก่ที่สุดมีสวดทรงเท่ากับคนอายุประมาณ 20 ปีเศษ อายุคนสมัยนั้นท่านว่ามีอายุถึง 40,000 ปีเป็นอายุไข 2. สมัยของท่านไม่มีคนจนมีแต่คนรวย มีต้นไม้สารพัดนึกอยู่ในทุกที่สถาน สัตว์นรก เปรต อสุรกายที่มีจิตใจชั่วร้าย ยังไม่มีโอกาสเกิดในสมัยของพระองค์ ท่านที่จะไปเกิดนั้นต้องเป็นเทวดาหรือพรหมเท่านั้น โลกจึงมีแต่ความสุข ไม่มีตำรวจทหาร มีแต่พ่อบ้านแม่เรือน 3. การสัญจรไปมาสะดวกสบาย ไปไหนก็พายเรือตามน้ำ 4. คนเข้าถึงธรรมทุกคน ท่านว่าคนที่เจริญสมถะพอมีญาณหรือมีวิปัสสนาญาณบ้างพอสมควร จะเข้าถึงธรรมพิสมัยได้โดยฉับพลัน คือเป็นพระอริยเจ้า คนที่ได้อริยะต้นแล้วจะเข้าถึงอรหัตผลได้โดยฉับพลัน คนที่ทำบุญไว้น้อย คือฟังคาถาพันและปฏิบัติตามแต่ไม่สมบูรณ์ อย่างต่ำก็เข้าถึงสรณคม อย่างสูงก็ได้อริยะ ที่เป็นอย่างนี้เป็นเพราะท่านบำเพ็ญบารมีถึง16อสงไขย กำไรแสนกัป ท่านบำเพ็ญบารมีมาก คนเลวจึงเข้าแทรกแซงในศาสนาของพระองค์ไม่ได้ เมื่อโลกมีมนุษย์และสัตว์บริบูรณ์ มีดวงจันทร์ดวงอาทิตย์แล้ว ระยะเวลานับแต่มีสัตว์โลกเกิดในโลก เวลาล่วงมาได้ล้านปี คนสมัยนี้อายุครองตนได้ 40,000 ปีเป็นอายุไข ท่านว่าตอนนั้นพระศรีอานจะมาตรัสเป็นพระพุทธเจ้า เขตที่ท่านลงมาตรัสสมัยปัจจุบันเรียกว่าเขตเมืองพม่า คณะคอยพระศรีอาน คนกลุ่มหนึ่งที่มาบำเพ็ญบารมีคอยพระศรีอาน ตามปฏิญญาที่ให้ไว้หลายพุทธสมัยนั้น ท่านหัวหน้าทรงนามว่าโกสีจะสร้างเมืองแถวด้านเหนือของพม่า เรียกว่าเชียงตุง ปัจจุบันให้ชื่อเมืองว่าสีหนคร รวบรวมลูกหลานทั้งหมดมาร่วมบำเพ็ญกุศล และเป็นอุปถากใหญ่ของพระศาสนา ในที่สุดก็นิพพานทั้งตระกูล ในศาสนาพระศรีอาน เรื่องพระศรีอานนี้ เวลานี้ชักยุ่งมากทีเดียว เพราะไม่ว่าไปทางไหนก็พบพระศรีอานเกลื่อนไปหมด ที่โน่นก็พระศรีอาน ที่นี่ก็พระศรีอาน เล่นเอาชาวบ้านอานกันเป็นแถว เพราะอยากเป็นบริวารพระศรีอาน ส่วนพวกร้านค้าก็บอกว่า ระยะนี้เข้ายุคภาษีอาน ฟังแล้วคล้ายๆกัน มาพูดกันเรื่องพระศรีอานดีกว่า เรื่องภาษีอานนั้นพูดไม่ออกแล้ว พอใจหรือไม่พอใจก็ต้องเสีย เป็นเรื่องของยุคทมิฬห้ามพูด เมื่อบ้านเมืองยุ่ง ทางกลุ่มศาสนาก็พลอยกลุ้ม เพราะเมื่อมีความเดือดร้อน ชาวบ้านก็อยากพบพระศรีอาน เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุข คราวนี้เองเป็นเหตุให้พระศรีอานอวตารโผล่หน้ามาพร้อมกันหลายองค์ อยู่ตามถ้ำตามเขาบ้าง ตามกลุ่มชนในชนบทบ้าง ไม่รู้ว่าอวตารลงมาอย่างไรพร้อมกันในยุคเดียวกันตั้งหลายอาน บางรายก็สวดดอน ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาสวดกันอย่างไร บางรายเฉพาะที่เขาตะภาพเมืองอุทัย เห็นสวดดะไม่ใช่สวดดอน ที่เมืองลพบุรีก็มี รายนั้นทำงานมงคล นิมนต์พระผีมาสวดเป็นแถว เห็นตั้งอาสนะไว้ แต่ไม่เห็นมีพระ มีคนเขาบอกว่าท่านนิมนต์หลวงพ่อสุข หลวงพ่อปาน หลวงพ่อแช่ม และอีกหลายท่านให้มาสวดมนต์ในงานยกธงธรรมจักร นิมนต์พระผีมานี่ลดค่าครองชีพดีมาก ท่านสวดมนต์ก็เสียงไม่ดัง นั่งก็ไม่เปลืองที่ เลี้ยงอาหารก็ไม่เปลือง สบายใจดีแล เรื่องอย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้ นอกจากจะโกหกเพื่อหวังลาภผลเท่านั้นเอง เอาอะไรเป็นจริงเป็นจังไม่ได้ ขึ้นไปบนสวรรค์ทีไร พบพระศรีอานทุกคราว แถมท่านบอกว่าที่เข้าส่งแล้วว่าฉันไปนั้น ฉันไม่เคยไปเลย เรื่องก็จบเพียงแค่นี้